Oh yeah, live streaming tickets available at CTM Live Thai Ticket Major.
Oh my God. โอ้
Let's go. Buy your live streaming tickets right now, man. Buy it right now.
คนเยอะมาก คนเยอะขนาดนี้ อยากให้ IG ช่วยกันแบบว่า อยากให้ IG ช่วยขยายแบบว่าขยายหน้าเลยอ่ะเชิญทุกคนมานั่งนะฮะ นี่คือ 17 ชีวิตนะครับ ที่พวกคุณจะได้เจอพวกเขาบนเวทีในวันพรุ่งนี้นะฮะ กับ LL Fan Fest นะฮะ Love Out Loud Fan Fest นะฮะ The Love Pirates นั่นเอง ทุกคนจะเป็นกัปตันเรือนะฮะที่พาทุกเรือทุกด้อมเนี่ยนะฮะ ไปเจอกับความสนุก ครบทุกรสชาติแน่นอนสุดท้าย อยากให้ตัวแทนสักหนึ่งคน เดี๋ยวก่อนก่อนอื่น ที่น้องๆกินอยู่ นี่คืออะไรฮะ
ไอศกรีม
ไอศครีมนี้พิเศษยังไง
มันจะเป็นไอศครีมที่คือไอศครีมพวกเนี้ยมันเป็นไอศครีมที่สื่อแทนด้อมของพวกเรา character ของพวกเรา และแต่ละคนเนี่ยแต่ละคู่ก็จะมีหน้าตาไอศครีมที่ไม่เหมือนกัน รสชาติที่ไม่เหมือนกันครับผม
อย่างคุณกินอยู่รสอะไร
รสลิ้นจี่
อ๋อลิ้นจี่
บลูเบอร์รี่
ลิ้นจี่บลูเบอรี่นะครับบูฮาวาย
บูฮาวาย
นะฮะมีของใครอีกไหนขอ
ของบุ๊คครับรสอะไรครับอันนี้
รสอะไรอะกินไปแล้วรสอะไร
รถเมย์
รถ
รถเมย์นะครับ
รถสองแถว
อ๋อรถสองแถว
แล้ว
อันนี้ของซีเป็นรถอะไร
รถ
เผือก
มะพร้าวขอกินหน่อยขอกินหน่อย
ซีไหวไหมหน้าแดงนี่คือ
แบบโคตรอบอุ่นเลยตอนเนี้ย
นะมี
พี่เราถามว่าพี่ซีไหวไหมใช่ไหมดูไอ้คนนี้
เอามีคนโฟร์โฟร์โฟร์จมแล้วโฟร์จม
นี่ครับนี่นี่อันนี้รถอะไรครับรถเลย
รถพยาบาลมาช่วยผมที
รถไปใส่ได้ไหมเนี่ยน้ำหนักสองคนนี้ไม่ไหว
ว้ายโอ้วุ่นวาย ตรงนี้มันวุ่นวายนะฮะ แต่เนี่ยมันคือความสนุกนะฮะ และทุกคนจะได้เห็นมิตรภาพแบบเนี้ยบนเวทีคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้นะครับ
ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับเป็นรอบแรกของเราทั้ง10 17 คนนะครับผม ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราได้นะฮะ แล้วก็ใครที่ไม่สามารถมาดูได้ก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผม
Yes, sir.
So international fans, live streaming is all available on Thai Ticket Major, so you can buy a ticket and enjoy together.
Let's enjoy it.
See you tomorrow.
Yeah, man. I love you guys so much.
I love you guys. Woo, chup chups.
See you in our concert tomorrow. Bye bye.
See ya.